ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่การแข่งขันครับ eFootball Thailand Next Gen สองพันยี่สิบสอง
เย้ ค้นหาดาวรุ่งหน้าใหม่ ไปเป็นนักกีฬาอาชีพของสโมสรในไทยลีก
เอ๊
มีทั้งหมด สิบหก ทีมเลยนะพี่เต่าในไทยลีกเนี่ยก็เปิดรับสมัครกันไปแต่ละสโมสรเนี่ยก็จะมีตัวแทนหนึ่งคนเท่านั้น
ครับ การท่าเรือ อ่าแล้วเอ็มบัปเป้หลุดมาเฉยๆเลยครับแล้วดวลเดียวเรียบร้อย
จังหวะนี้ เรียบร้อย
โอ้หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับเอ็มบัปเป้พลิกยังไงพลิกเข้าในบูโน่แต่งให้ลูกากู
ลูกากู โอ้ย
แหมลูกนี้
เออ
นี่ไง
เอาจนได้ฮะโอ้โหเอาได้ครับถ้าถ้าปรับภาพแบบ
ได้ดีใจแล้ว
stadium นะฮะ แต่ดูจังหวะนี้ครับฮาแลนด์มาที่บัวดูแล้วจังหวะนี้ไฮเวิร์ดยิงโอ้โห
ยิงโอ้
ไฮเวิร์ด
เฮ้ยแฮร์รี่โฟจีเนี่ยมีโอกาสไล่มาเป็น สามสี่ หลายลูกเลยนะพี่เมฆ
ครับ
เนี่ยแล้วทำไม่ได้จังหวะนี้ฮาแวตลงมาใหม่ยากผมยาก
แล้วจังหวะนี้แทงมาแวนเนอร์ปาดมาโอ้ยเอ้ยโอ้โห
เฮ้ย นี่อ่ะ เอริกไบยี่ครับผม
โอ้โห
โอ้ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ ท่านผู้ชมทางบ้านขำกันใหญ่แล้วเอาแล้วดีด
แล้วทะลุมา เบเบ้งัดงัด
เรียบร้อยยิงมายิงกลับไม่โกง
โอ้เรียบร้อย
อันนี้ก็เหมือนกัน
โอ้โหครับบูโน่เฟอร์เนสทะลุมาแวนเนอร์ป้ายต่อมาเอบาเบ้ยิง
เฮ้ย
โอ้โห
เอาอีกแล้ว อ่ะแต่กลับมาดูครับลูกนี้แฮร์รี่โฟจีเนี่ยเคลียร์ทีเด็ดกลับมาจ่ายไปจ่ายมาสุดท้ายได้จบเรียบจานดับนี่หนักเลยมีเยอะกว่าเพื่อนเลย เอาแล้วจังหวะนี้ฮาแลนด์โอ้โหลุดเดียวยิง
แล้ว โอ้บา
โอ้โ
เรียบร้อย
โอ้โห
ห
แบบนี้ฝังแล้วครับเกมสาม is coming นะมาดูฟอร์มด้วยเช่นกันครับแล้วจังหวะนี้
แต่ลุกชอ
ลูกชอเปิด
เปิดมาลูกนี้โอ้โห
โอ้โห ศูนย์เลยธนเกต
เปิดไม่เหมือนตัวจริงเลย
เฮ้ย
เปิดอย่างนี้ให้โรนัลโดก็หม่งได้
ดูลูกชอตัวจริงเสียงจริงโอ้โห
โอ้โหครับบูโน่เฟอร์เนสทะลุมาแวนเนอร์ป้ายต่อมาเอบาเบ้ยิง
เฮ้ย
โอ้โห
เอาอีกแล้ว อ่ะแต่กลับมาดูครับลูกนี้แฮร์รี่โฟจีเนี่ยเคลียร์ทีเด็ดกลับมาจ่ายไปจ่ายมาสุดท้ายได้จบเรียบทางไปที่ทางซ้ายครับเกมนี้ คาเซมิโร่มีความเร็วเหมือนกันนะให้มาที่บูโน่แฟร์นันด์ครับปั่นโค้งๆเอ้ย
ปั่นโค้งๆโอ้โห
โอ้โห โนเฟอร์นันเดสครับแม่
ดึงแล้วปั่นโค้งๆฮะเสียบเสาเข้าไปเลยครับลูกนี้
ฮาแลนด์ขึ้นมาตามจี้กับอูบาเมยังแล้ววิ่ง speed หนีไปแล้วฮาแลนด์โฉบมามาคนเดียวเข้าซ้ายแตะหลบหนึ่งทีแล้วยิง
เอาแล้วดู โอ้โห โอ
เรียบร้อยถือว่าตามสูตร
โอ้ เดี๋ยวนะ จังหวะนี้ขอดูภาพช้า
ได้จุดโทษครับยิงไม่เข้าแล้วมาคนเดียวจับหนึ่งทีแล้วยิงเอาชัวร์โอ้โห
ดูดิ เกินไปอะคริสเตียโนโรนัลโด แฟรงกี้เดยองมาที่ลูกชอครับ เปิดโค้งโค้งมูเซล่ายังติดเซฟโอ้โห
โอ้ย จะมีสักลูกไหมโอ้โห
หกประตูต่อสาม
เออ
โอ้โหยิงกันอย่างนี้กราบหัวใจงามๆครับสนุกจริงๆ
นึกว่าจะไม่เข้าเลยนะลูกนี้นะ
สี่ต่อหกไปสี่ต่อหก จะได้แบบ มันๆครับแล้วจังหวะนี้ฮาแลนด์นั่นเลยครับชิปเข้าไปเรียบร้อยโอ้แต่ว่า
เฮ้ย
เวลานี่ เหลือนาทีสุดท้ายนะครับ ดูครับชิปด้วยครับโอ้โหเข้าเลยครับลูกนี้ฮะ
ไม่ยอมไม่ยอมพอกันนะ
พอแล้ว พอแล้วแล้วก็จบเกมเรียบร้อยครับแฮร์รี่โฟจีเอาชนะ เอ็ม ที เค ธนกิจไปได้หกประตูต่อสี่ครับรวมสองนัดแฮร์รี่โฟจีชนะสองต่อหนึ่งเกมครับได้เป็นตัวแทนของสโมสรการท่าเรือ
อืม